จับตาการลงนามนโยบายภาษีโลหะมากถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากคุณโดนัลด์ทรัมป์พร้อมรายงานสำคัญทางเศรษฐกิจโดยคุณลิซ่าดีคุกสถานการณ์จะเป็นอย่างไรติดตามได้ใน After Weekly Recap สวัสดีนักลงทุนทุกๆท่านนะครับต้อนรับกันอีกครั้งใน Fidu Daily กับแผนการทุนประจำวันนะพิเศษสุดในวันพุธนี้กับ After Weekly Recap ในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตสถานการณ์กันเพิ่มเติมหนึ่งวันพันเรื่องราวจริงๆนะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อต้นสัปดาห์นะครับไม่ว่าจะเป็นการประกาศถ้อยแถลงจากธนาคารกลางสหรัฐการเจรจาสงบศึกระหว่างรัสเซียและก็ยูเครนนะและล่าสุดนะครับการพูดคุยถึง deadline ภาษีหรือ tariff นะครับหกสิบวันที่คุณโดนัลด์ทรัมป์มีการโพสต์ผ่าน X เอาไว้นะครับว่าทิศทางการพูดคุยเป็นไปได้ด้วยดีนะและล่าสุดในช่วงเวลาตีสามเมื่อคืนครับมีการลงนามในเรื่องของนโยบายการนำเข้าส่งออกภาษีโลหะนะโดยที่คุณโดนัลด์ทรัมป์ก็เน้นย้ำนะครับว่าการเรียกเก็บภาษีนะครับหรือการตอบโต้นโยบายทางภาษีดังกล่าวจะสร้างนะครับรายได้ให้กับทางสหรัฐอเมริกาอย่างมากมายมหาศาลเลยทีเดียวตราบเท่าที่ประเทศอื่นๆยอมนะนะ เอาละเดี๋ยวมาติดตามกันต่อนะครับว่าแล้ววันนี้มีอะไรให้ติดตามบ้าง เป็นประเด็นสำคัญเลยทีเดียวกับ เอฟ โอ เอ็ม ซี Member นะครับไม่ว่าจะเป็นคุณกอสบี้คุณคุกและคุณลอแกนนะครับล่าสุดในเมื่อวานนะครับจับตาประเด็นสำคัญเลยไม่พูดถึงคงไม่ได้นะครับคงเป็นคำกล่าวแนวโน้มทางเศรษฐกิจโดยผู้ว่าการลิซ่าดีคุกนั่นเองณสภาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนครนิวยอร์กนะครับรัฐนิวยอร์กนั่นเองเอาละเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับคุณลิซ่าได้พูดอะไรไว้บ้างและทิศทางเหล่านี้จะเกี่ยวเนื่องอย่างไรมีความสัมพันธ์อย่างไรกับแต่ละสินทรัพย์การลงทุนในปัจจัยเชิงเทคนิคในวันนี้เดี๋ยวเราไปดูกัน ก่อนอื่นเลยนะครับคุณลิซ่าดีคุกได้เกริ่นเลยว่าเศรษฐกิจสหรัฐยังคงแข็งแกร่งครับแต่ความไม่แน่นอนเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดตั้งแต่ต้นปีนะอันนี้กล่าวถึงอะไรฮะ tariff แน่นอนนโยบายภาษีนะฮะอัตราการว่างงานอยู่ในระดับต่ำครับล่าสุดอยู่ในระดับ สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ในเรื่องของอัตราการว่างงานเนาะซึ่งสำหรับสหรัฐสำหรับ ธนาคารกลางสหรัฐนะครับการที่ระดับการว่างงานหรืออัตราการว่างงานอยู่ในระดับใกล้เคียง สี่เปอร์เซ็นต์ ยังอยู่ในระดับที่ต่ำและเขายอมรับได้นั่นเองในขณะที่อัตราเงินเฟ้อยังสูงกว่าเป้าหมาย สองเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยมีการเปรียบเทียบไว้ครับว่า เริ่มต้นเนี่ยส่วนหนึ่งของการพิจารณาภารกิจของเรานะครับอัตราเงินเฟ้อลดลงจากจุดสูงสุดในช่วงการระบาดใหญ่ก็คือตั้งแต่ช่วงโควิดนะฮะแต่ยังคงสูงกว่าเป้าหมายเล็กน้อยข้อมูลล่าสุดแสดงให้เห็นว่าอัตราเงินเฟ้ออยู่ในระดับ สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในช่วง สิบสอง เดือนสิ้นสุดในเดือนเมษายนนะครับและ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อไม่รวมต้นทุนอาหารและพลังงานที่มีการปรับตัวขึ้นนะก็เรียกได้ว่าล่าสุดอยู่ในระดับประมาณ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเมื่อไม่รวมกับต้นทุนอาหารนะ ตอนนี้ฉันจะพูดถึงส่วนอื่นของภารกิจของเราบ้างครับ ตลาดแรงงานยังคงมีความยืดหยุ่นอย่างน้อยนะครับ ก็จนถึงฤดูใบไม้ผลิหรืออัตราการว่างงานในเดือนเมษายนอยู่ที่ สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ผมได้กล่าวไปแล้วนะครับ ซึ่งถือเป็นระดับต่ำสุดในประวัติศาสตร์การจ้างงาน แต่มันก็ยังคงเพิ่มขึ้นโดยเฉลี่ย หนึ่งแสนห้าหมื่น ตำแหน่งต่อเดือน ตลอดในช่วง สี่ เดือนในปีนี้นะครับ ซึ่งถือเป็นการลดลงจากปีที่แล้วครับ การเปลี่ยนแปลงนโยบายการค้าอาจเปลี่ยนแผนจากการจ้างงานในอนาคตอันใกล้นี้หมายถึงในเรื่องของผลกระทบเชิงลบต่อผลผลิตของสหรัฐอเมริกาในเรื่องของนโยบายภาษีหรือ tariff นั่นเองนะฮะ ในแง่ของกิจกรรมทางเศรษฐกิจโดยรวมครับ จี ดี พี ของสหรัฐปรับตัวลดลงในไตรมาสแรกหลังจากการเติบโต ที่มั่นคงเมื่อปีที่แล้ว นะครับ เป็นการแสดงทัศนะของสถาบันการเงินแล้วนะ ว่าในมุมของการบริหารจัดการของรัฐบาลกลางสหรัฐเนี่ย ปีนี้เมื่อเปรียบเทียบกับปีที่แล้วนะครับ เศรษฐกิจชะลอตัวลงอย่างเห็นได้ชัดนั่นเอง นโยบายทางการเงินเพิ่มเติมครับ แม้ว่าเศรษฐกิจยังคงแข็งแกร่ง แต่สภาวะแวดล้อมทางเศรษฐกิจอาจกลายเป็นความท้าทายสำหรับผู้กำหนดนโยบายทางการเงิน บ่งบอกถึงภาระในพันธกิจตัวเองนะครับ ว่าเริ่มมีการแสดงความกังวลที่จะต้องรองรับนะต่อการเปลี่ยนแปลงนโยบายทางการค้าและตอบสนองต่อตลาดการเงินนะครับ มากยิ่งขึ้น อันนี้ก็เป็นการให้เหตุผลแหละว่าทำไมธนาคารกลางสหรัฐนะครับจำเป็นจะต้องคงอัตราดอกเบี้ยเชิงนโยบายเอาไว้ เมื่อเปรียบเทียบกับการค้าระหว่างประเทศนะครับ บทเรียนประการหนึ่งก็คือสภาพแวดล้อมของอัตราเงินเฟ้อสามารถเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันได้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในโลกที่มีสภาวะช็อคทั่วโลก ซึ่งสิ่งที่พูดถึงในประเด็นนี้จะเป็นประเด็นเดียวกับที่คุณเจอโรมพาเวลเคยได้กล่าวเอาไว้ใน เอฟ โอ เอ็ม ซี Meeting Minute นะครับ ในเรื่องของ Supply Shock นั่นเอง จากนโยบายภาษีหรือ Tariff นะ สรุปเลย ฉันมองว่าเศรษฐกิจสหรัฐยังอยู่ในตำแหน่งที่มั่นคงครับ แต่ความไม่แน่นอนที่เพิ่มมากขึ้นก่อให้เกิดความเสี่ยงต่อเสถียรภาพด้านราคาและการว่างงาน ฉันจะติดตามพัฒนาการอย่างใกล้ชิดต่อไป ขณะที่พิจารณาการตัดสินใจเกี่ยวกับนโยบายทางการเงิน ยังไม่มีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมจากถ้อยแถลงหรือ เอฟ โอ เอ็ม ซี Meeting Minute นะครับ หรือใน speech ที่คุณเจอโรม พาเวล ประธานธนาคารกลางสหรัฐได้พูดเอาไว้ แต่เพียงแต่ให้ข้อมูลทัศนะทางการเงินเพิ่มเติมนั่นเองนะครับ จากคุณลิซ่า ดีคุกนะฮะหนึ่งในวุฒิสมาชิกของธนาคารกลางสหรัฐนะครับ และแน่นอนข้อมูลตรงนี้มาจาก Board of Governor of the Federal Reserve System นั่นเอง เอาละ จากฟากฝั่งของการเมืองไปแล้ว การเงินไปแล้วนะครับ มาติดตามปัจจัยเชิงเทคนิคใน Fidu Daily วันนี้กัน วันนี้ต้อนรับกับวันพุธที่ สี่ มิถุนายนนะครับ ตัวเลขสำคัญทางเศรษฐกิจในเวลา สาม ทุ่มกับ ไอ เอส เอ็ม Service พี เอ็ม ไอ ดัชนีภาคการบริการโดย ไอ เอส เอ็ม นั่นเอง คาดการณ์ว่าจะปรับตัวสูงขึ้นนะครับขานรับกับนโยบาย โดยที่ในเวลาหนึ่งทุ่มสิบห้านะครับจะมีการประกาศการเปลี่ยนแปลงการจ้างงานหรือ เอ ดี พี Non-Farm ซึ่งคาดการณ์ว่าการจ้างงานจะสูงขึ้นเช่นเดียวกันขานรับกับตัวเลข Job Opening เมื่อวานนะครับและปัจจัยในวันนี้เองตั้งแต่เวลาหนึ่งทุ่มหรือสามทุ่มก็ดีส่งผลให้นะครับผลิตภัณฑ์ที่เป็นคู่ผกผันกับดัชนีดอลลาร์ปรับตัวพักฐานแบบมีนัยสำคัญนะครับขานรับต่อเนื่องกันกับ Job Opening ที่มีการเปิดรับสมัครเมื่อวานรวมถึงการแสดงทัศนะจากคุณลิซ่าดีคุกด้วยเช่นเดียวกันอย่างไรก็ดีครับสำหรับครอบครัว Fiducia Life นะครับวันนี้ Fidu Family เราอัปเดตสถานการณ์กันเตรียมรับกับข่าวในเวลา สามทุ่มในเวลา สองทุ่มสี่สิบ เพื่อเตรียมรับกับข่าว ไอ เอส เอ็ม Service พี เอ็ม ไอ ในเวลา สามทุ่มนั่นเองนะและแน่นอนว่าในเวลา หนึ่งทุ่มสิบห้า นะครับขานรับกับตัวเลข Job Opening จึงคาดการณ์และวิเคราะห์ได้เลยนะครับว่าในส่วนของ เอ ดี พี Non-Farm วันนี้น่าจะเป็นการจ้างงานหรือการประกาศการเปลี่ยนแปลงการจ้างงานที่สูงขึ้นนะครับจากเดิม หกหมื่นสองพัน อัตรา โดย Forex Factory คาดการไว้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน อัตราครับและหากเป็นเช่นนั้นจะส่งผลให้ดัชนีดอลลาร์แข็งค่าขึ้นและผลิตภัณฑ์เป็นคู่ผกผันจะปรับตัวพักฐานเป็นโอกาสในการเข้าเก็งกำไรของเราในวันนี้นั่นเองเอาละจากปัจจัยพื้นฐานหรือ Fundamental ตรงนี้ครับเราไปติดตามปัจจัยเชิงเทคนิคกันต่อ ในส่วนปัจจัยเชิงเทคนิคใน Time Frame หนึ่งชั่วโมงกับ ดี เอ็กซ์ วาย นะครับดัชนีดอลลาร์ ยังคงอยู่ในแนวโน้มขาลงนะครับล่าสุดเกิดรูปแบบการตั้งฐานนะครับเมื่อวานมีการตั้ง swing low เป็นที่เรียบร้อยวันนี้ยืนฐานในรูปแบบของ Double Bottom สำเร็จแล้วนะครับการปรับพักฐานในรูปแบบ Double Bottom มีโอกาสนะครับส่งผลให้ดัชนีดอลลาร์แข็งค่าขึ้นขานรับกับการประกาศตัวเลขการจ้างงานรวมถึงนะครับถ้อยแถลงที่คุณลิซ่าดีคุกได้กล่าวใน Outlook Report นะครับว่าในเรื่องของอัตราการว่างงานยังคงมีเสถียรภาพรวมถึงเศรษฐกิจยังคงมีความมั่นคงอยู่เป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนในเรื่องของสภาวะทางเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกานั่นเองเราไปดูกันต่อกับสินค้าที่ได้รับผลกระทบกันครับไปกันต่อที่ เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี สำหรับ เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี ในวันนี้ครับ ใน Time Frame หนึ่งชั่วโมงเมื่อวาน ราคามีการทำลายโครงสร้างจากรูปแบบการเกิดนะครับ Invert Head and Shoulder สำเร็จไปตั้งแต่วันจันทร์นะครับ การปรับตัวขึ้นไปของ Invert Head and Shoulder ในวันจันทร์นะครับ มีการทำ Panic เป็นคลื่นขยายนะ ก่อนที่จะปรับตัวลงมาพักฐานนั่นเอง จากพฤติกรรมในช่วงสายวันนี้นะครับ เนื่องจากราคาเกิดการย่อ high เรียบร้อยแล้ว วันนี้ราคามีโอกาสปรับตัวลงมาทดสอบนะครับ Fair Value Gap นะครับที่เป็น Pivot Point นัยยะสำคัญด้วยนะที่บริเวณกรอบ สามพันสองร้อยเก้าสิบห้า นะครับ โดยมีนัยยะสำคัญตาม Fair Value Gap ที่เขาทิ้งเอาไว้นะ โดย low แนวรับสำคัญแนวแรกจะอยู่ที่บริเวณ สามพันสามร้อยสี่สิบสี่ ซึ่งเป็นแนวรับเมื่อวานที่ราคาสามารถตั้ง swing low แล้วเกิดการดีดตัวขึ้นต่อได้ในช่วงเช้าวันนี้นั่นเอง ดังนั้นวันนี้กลยุทธ์สำคัญครับดีดเด้งเล่นขายนะครับขานรับกับการปรับตัวพักฐานสำหรับใครก็ตามที่จะ day trade นะครับสำหรับการเล่นสั้นๆ กับการเก็บ นะครับ การเก็บกำไรที่ราคาปรับตัวลงไปทำ swing low ในบริเวณ Fair Value Gap นั่นเอง โดยมีระยะน่าสนใจนะครับในการพักฐานที่บริเวณ Equilibrium หรือบริเวณ สามพันสามร้อยยี่สิบ ซึ่งมีระยะการทำกำไรมากถึง สี่พัน จุดนั่นเอง เอาละสำหรับ เอ็กซ์ เอ ยู เอส ดี ดีดเด้งเล่นขายนะครับ เราก็สำหรับ Trading Strategy สามารถเข้าไปอัปเดตได้ใน Google Drive นะ มีการอัปเดตข้อมูลให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาละไปกันต่อที่ บี ที ซี ยู เอส ดี ครับ สำหรับ Bitcoin เมื่อวานราคาปรับตัวขึ้นมาเป็นรูปแบบของ Double Top ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ล่าสุดราคาพักตัวอยู่ในบริเวณของ Console Neckline นะ จากรูปแบบที่ราคาเกิดการ sideway เป็น Consolidation สะสมแรงนะครับ ล่าสุดเกิดการสะสมแรงเช่นเดียวกัน แต่เป็นการสะสมแรงขาย ซึ่งนัยสำคัญที่เราแสดงให้เห็นได้เลยก็คือปริมาณของแรงขายที่ลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับ และแน่นอนว่าจากรูปแบบพฤติกรรมราคาแบบนี้นะ เราสามารถวางกลยุทธ์ในการดีดเด้งเล่นขายได้เช่นเดียวกันนะครับ เมื่อพิจารณาจากรูปแบบของพฤติกรรมราคาที่เข้าข่าย continue pattern หรือประเทศประเภทของรูปแบบคลื่นขยายนะ ที่ราคาเป็นการดีดตัวเพื่อลงต่อนะครับ หากราคาเบรกตัวลงไปต่ำกว่า หนึ่งแสนสี่พันเก้าร้อย สำเร็จนะครับ ราคามีโอกาสปรับตัวลงไปพักฐานที่บริเวณ หนึ่งแสนสามพัน หนึ่งแสนสองพัน และ หนึ่งแสนห้าร้อย ตามลำดับเลยก็ว่าได้ เดี๋ยวต้องมาติดตามกันนะครับ ว่าในวันนี้หากราคาไม่สามารถทำ high สูงกว่า หนึ่งแสนเจ็ดพัน ได้ ราคามีโอกาสปรับตัวพักฐานได้มากถึง ห้าพัน จุดเลยทีเดียว ดังนั้นในการควบคุมความเสี่ยงครับ ดีดเด้งเล่นขายเปิด Order Sell ควบคุมความเสี่ยงเอาไว้ตามรูปแบบของ Price Pattern นะครับที่ หนึ่งแสนเจ็ดพัน ตามรูปแบบ Double Top เพื่อเน้นย้ำกับรูปแบบของการเกิดคลื่นขยายหรือ Continue Pattern ที่เป็นรูปแบบของ Flag ที่เราเห็นอยู่ใน Time Frame หนึ่ง ชั่วโมงของ บี ที ซี ยู เอส ดี ในขณะนี้นั่นเอง แน่นอนว่าข้อมูลเหล่านี้ไม่ใช่การชี้นำการลงทุนแต่อย่างใดนะครับ เป็นเพียงการแบ่งปันข้อมูลเสมือนหนึ่ง เล่าให้คนในครอบครัวฟัง ใครที่เข้ามารับชมรับฟัง ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ และสำหรับครอบครัว Fiducenterz เดี๋ยวเราไปเจอกันนะครับในคลาส Real Factor Theory แล้วก็ติดตามกันต่อใน Fiducia Live ได้ วันนี้ Fiducia Live เริ่มต้นเวลา สองทุ่มสี่สิบ นะฮะ ไปกันต่อที่ ยู เอส โอ ยู เอส ดี ครับสำหรับทิศทางของราคาน้ำมันในวันนี้ Double Top เช่นเดียวกันนะครับ แต่สำหรับ ยู เอส โอ ยู เอส ดี เนี่ยจะแตกต่างจาก Bitcoin และทองคำพอสมควรเนื่องจากเขาเป็น Channel Up Trend ไม่ใช่ Down Trend นะ ในเมื่อ ยู เอส โอ ยู เอส ดี เป็น Channel Up Trend นะครับ ล่าสุดราคายังคงดีดตัวขึ้นไปทดสอบแนวต้าน และยังไม่สามารถผ่านแนวต้านบริเวณ หกสิบสามจุดแปดศูนย์ศูนย์ ดอลลาร์ต่อบาร์เรลได้นะ เราจะรอราคาพักฐานในกรอบ Fair Value Gap เพื่อหาจังหวะย่อเล่นซื้อเป็นสำคัญนะครับ โดยที่ไม่สวนเทรนด์เข้า sell แต่อย่างใด เนื่องจากว่าโดยกรอบแนวโน้มนะครับ ราคาน้ำมันยังอยู่ในแนวโน้มขาขึ้น ซึ่งแตกต่างจากทองคำและบิตคอยน์ที่อยู่ในแนวโน้มการพักฐานอยู่นั่นเอง เอาละไปกันต่อนะครับสำหรับ อีกหนึ่งดัชนีอุตสาหกรรมทางเศรษฐกิจหรือดัชนีนะครับอุตสาหกรรมเทคโนโลยีนะครับ เอ็น เอส ร้อยนั่นเอง ล่าสุดราคาขานรับกับรูปแบบของ Inverted Head and Shoulder นะครับ ปรับตัวขึ้นไป ที พี ในวันจันทร์นะครับ วันอังคารเรา wait and see เนื่องจากราคาอยู่ในกรอบ sideway เนาะ ล่าสุดเมื่อคืนนะ ราคาปรับตัวขึ้นไปทำสวิงย่อ high อีกแล้วนะครับ จากชุดการย่อ high แบบนี้นะครับ มีสัญญาณบ่งบอกเลยว่าในส่วนของ เอ็น เอส ร้อยวันนี้มีโอกาสปรับตัวพักฐานได้นะครับ หากไม่สามารถทำ high ที่สูงกว่าบริเวณ สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ได้นะ จะมีระยะทางประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย จุดนะครับ จากกรอบบริเวณ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ดีดเด้งเล่นขายมีความได้เปรียบมากกว่านะครับ ราคามีโอกาสปรับตัวพักฐานจากชุดของโครงสร้างราคาที่ราคาย่อ high อยู่ในขณะนี้นะ มีโอกาสปรับตัวลงไปปิด Fair Value Gap ที่ลึกขึ้นหรือเกิดการตั้ง New Low ได้นะครับ ในชุดของ Harmonic หรือรูปแบบพฤติกรรมราคา รอการปิดเนื้อเทียนสีแดงยืนยันพฤติกรรมนะครับ หากราคาไม่มี high ที่สูงกว่า สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย มีโอกาสปรับตัวพักฐานก็สามารถออกออเดอร์ sell และควบคุมความเสี่ยงเอาไว้ที่ สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ได้เช่นเดียวกันนะครับ เอาละไปอุตสาหกรรมตลาดดาวโจนส์บ้างนะดัชนีดาวโจนส์ ยู เอส สามสิบ หรือดาวโจนส์ Industrial นะครับ ราคายังอยู่ในกรอบ sideway ครับ ก็ขานรับกับแผนตลอดทั้งสัปดาห์นี้นะครับ ก็ยังอยู่ในกรอบของการ wait and see อยู่นะ ราคายัง sideway อยู่ในกรอบนะครับ ยังอยู่ในกรอบของ swing high ที่อยู่ใกล้แนวต้านนะครับ ที่ลดต่ำลงจากกรอบนัยยะนะครับ ถ้าใครจะเข้าเก็งกำไรสำหรับดัชนีดาวโจนส์ในวันนี้ ดีดเด้งเล่นขายมีความได้เปรียบมากกว่าขานรับกับตลาดของ ยู เอส สามสิบ นะครับ หรือ เอ็น เอส ร้อยนะครับ หรือ ยู เอส Tech นั้น ในกรอบของรูปแบบพฤติกรรมราคาครับ เนื่องจากราคาอยู่เข้าใกล้แนวต้านนั่นเอง ใกล้แนวต้านหาจังหวะเข้าเล่นขายจะมีความได้เปรียบในการเข้าเก็งกำไรมากกว่านะครับ เอาละครบถ้วนสำหรับแต่ละผลิตภัณฑ์การลงทุนสำหรับการเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจวางแผนก่อนการซื้อขายของทุกๆคนในวันนี้แล้วนะครับ หวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์นะ และเดี๋ยวเรามาอัปเดตสถานการณ์กันได้นะครับใน Fiducia Live เนาะฝากติดตาม Fidu Daily ในทุกๆวันด้วยกับการอัปเดตข้อมูลข่าวสารดีๆ ให้กับทุกๆคนนะครับ ขอให้นักลงทุนทุกๆท่านโชคดีมีกำไรในการลงทุนทุกคนครับ สวัสดีครับสวัสดี